สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปนี้ครูลิฟจะสอนทำเนื้อฝอย ถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำได้เลยครับ เนื้อที่จะเอามาต้มนะครับสำหรับการทำเนื้อฝอยเนี่ย เนื้อต้องเป็นเนื้อสดไม่ผ่านการแช่ช่องฟรีซนะครับ แช่ตู้เย็นได้แช่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะ ไม่ได้แช่มานาน แล้วลักษณะของเนื้อนะให้คุณดู เราจะทำเนื้อฝอยเนี่ยเนื้อของเราเนี่ยจะต้องเป็นเส้นเนาะคุณเลือกเนื้อที่เป็นเส้นๆเนาะเนื้อสะโพก เนื้อสันใน เนื้อปั้น ขาหน้าปั้นขาหลังได้หมดนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ต้มเนื้อ ใช้ไฟกลาง น้ำ 3,000 ml ต้มน้ำมาได้ 7 นาทีนะครับ น้ำเป็นเม็ดๆ เริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่เนื้อ เวลาใส่เนี่ยใส่ทั้งชิ้นไปเลยนะครับ ใส่เกลือแกง แล้วคุณเขี่ยเนื้อด้วยนะครับ ดูไม่ให้ติดก้นหม้อเนาะ พอน้ำเดือดแบบนี้ จับเวลา 40 นาทีนะครับ แล้วให้คุณดูนะ ถ้าของคุณเนี่ยหรือที่คุณต้มเนี่ยน้ำเดือดจนจะล้นหม้อ ให้คุณเบาไฟลงนิดนึง แต่ตลอดเวลาที่ต้มน้ำต้องเดือดนะครับ ครบ 40 นาทีแล้วปิดไฟได้เลยนะครับ จากนั้นตักเนื้อขึ้น แล้วเอาเนื้อลงมาแช่น้ำเย็น เราต้องการให้เนื้อเนี่ยคลายความร้อนให้เร็วที่สุดเนาะ พอคลายความร้อนแล้ว ฉีกเนื้อนะครับ คุณดูนะ ฉีกออกมาแบบนี้เนาะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ แต่รักษาเส้นของเนื้อไว้นะครับ พอได้เนื้อที่เป็นชิ้นๆแบบนี้แล้ว คุณดูนะครับ เนื้อเนี่ยยังสุกไม่หมดเนาะ ยังเป็นสีแดงๆอยู่ เราต้องเอาไปต้มอีกครั้งนึง ต้มก็ต้มน้ำเดิมที่เราใช้เมื่อกี้นะครับ ที่เราตักเนื้อออกไปเนาะ ไฟใช้เป็นไฟกลาง ใส่เนื้อเข้าไป ที่เราฉีกเนี่ย เพราะเราต้องการให้เนื้อเนี่ยสุกทั้งหมดเนาะ และที่เราไม่หั่นนะครับ เพราะเราต้องการให้เนื้อเนี่ยเป็นเส้น ยิ่งเป็นเส้นยาวยิ่งสวย ประมาณ 4 นาทีนะครับ น้ำเดือด พอเดือดแล้ว จับเวลา 10 นาทีนะครับ ครบ 10 นาทีแล้วปิดไฟได้เลยครับ จากนั้นตักเนื้อไปสะเด็ดน้ำ พักไว้ให้เย็นตัวลงนะครับ พอเนื้อเย็นตัวลงแล้ว ใช้ค้อนทุบนะครับ จะใช้เป็นค้อนทุบก็ได้ สากกระเบือก็ได้ เวลาทุบเนี่ยเราไม่ได้ทุบให้เนื้อเนี่ยแหลกนะครับเราทุบเพื่อให้เราเห็นลายเนื้อจะได้ฉีกง่ายๆเนาะ แบบนี้เห็นไหมครับฉีกง่าย และเป็นเส้น พอเราทุบจนหมดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็การฉีกเนื้อเนาะคือใช้มือดึงดึงทีละเส้น เราทุบเพื่อให้เราเห็นเส้นของเนื้อ จากนั้นเราก็ใช้มือดึงเส้นของเนื้อฉีกออกเรื่อยๆนะครับฉีกเป็นเส้นๆเนาะ แล้วเวลาที่เจอเอ็นเจอพังผืดคุณก็ดึงออกดึงออกเนี่ยไม่ต้องมาใส่รวมแล้วนะครับดึงออกแล้วก็ แยกทิ้งไปเลย ฉีกเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณดูนะ ประมาณนี้เนาะเส้นก็ ไม่ได้เล็กเกินไม่ได้ใหญ่เกินนะครับ ดูนะเป็นเส้นแบบนี้ พอฉีกเสร็จแล้วสางขึ้นนะครับให้เนื้อฟูๆเนาะ จากนั้นผึ่งลมไว้ให้แห้งนะครับไม่ต้องนานนะผึ่งลมไว้ประมาณ10นาที15นาที ใส่น้ำตาลทรายเกลือแกง ซอสถั่วเหลืองฝาเขียวใช้ไฟอ่อนคน คนมาได้2นาทีนะครับพอทุกอย่างละลาย ปิดไฟ ถ้าคุณจะชิมชิมตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับรสชาติหวานนำเค็มนิดๆพอน้ำตาลทรายละลายเป็นส่วนใหญ่ พักไว้รอให้อุ่นๆนะครับก่อนจะเอาส่วนผสมเทลงใส่เนื้อคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ตรงพวกที่นอนก้น ขึ้นมาด้วยแล้วก็มาเทใส่เนื้อ แล้วก็คลุก เวลาคลุกเนี่ยสางไปด้วยนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยเคลือบเนื้อทุกเส้น สาเหตุที่เราต้องรอให้ส่วนผสมเนี่ยอุ่นลงมาก่อน เพราะว่าถ้าเราเอามาเทตอนที่ร้อนๆเนี่ยมันจะร้อนมือเราเนาะเราต้องใช้มือเราเนี่ยคลุกแล้วก็สางแบบนี้เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยเคลือบเนื้อได้ทุกเส้นพอคลุกเสร็จแล้ว ดูว่าส่วนผสมเคลือบเนื้อทุกเส้นแล้ว พักไว้30นาที ทอดเนื้อฝอยใส่น้ำมัน น้ำมันเนี่ยใช้เป็นน้ำมันเมล็ดในปาล์มนะครับ ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ประมาณ5นาทีนะครับน้ำมันเริ่มร้อน ใส่หอม คน เอาเนื้อลงกระทะ เขี่ยเนื้อ เขี่ยให้เนื้อเนี่ยไม่จับเป็นก้อนนะครับจะใช้วิธีเขี่ยเนื้อหรือเรียกว่าสางเนื้อก็ได้ จากนั้นเราก็จะเริ่มทอดเนื้อนะครับวิธีทอดเนาะก็ตลบเนื้อกับหอมแบบนี้ให้คลุกกันไปเลยนะครับ แล้วก็ สางเนื้อออกจากกันไม่ให้จับเป็นก้อน ตอนแรกๆจะแบบนี้นะครับ ตลบแล้วก็สางแล้วก็พักไว้ อาจจะทิ้งช่วงสักหน่อยนึงแล้วก็มาพลิกด้านเนื้อแล้วก็สางเนื้อออก ประมาณนาทีนึงนะครับ ก็มา พลิกด้านเนื้อ แล้วก็ สางเนื้อออกจากกันไม่ให้จับเป็นก้อน ต้องคอยกลับด้านเนื้อนะครับ ประมาณ1นาทีคุณก็กลับด้านเนื้อเนาะ ที่ต้องคอยกลับด้านเนื้อ เพราะเนื้อของเราเนี่ยเคลือบน้ำตาลไว้เนาะ ถ้าเราไม่คอยกลับด้านเนื้อ หรือว่าทิ้งให้นอนก้นนานๆเนี่ย เนื้อของเราจะไหม้นะครับ และสีเนี่ยจะไม่สวย สีจะไม่สม่ำเสมอ ทอดมาได้ 20 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยคุณจะต้องกลับด้านให้ถี่ขึ้น หรือทำไปเรื่อยๆเลย กลับด้านแล้วก็ สางให้เนื้อเนี่ยไม่จับเป็นก้อน เพื่อให้เนื้อเนี่ยโดนน้ำมันทั่วๆ ครบ 30 นาทีแล้วนะครับ ให้คุณดูที่สีของหอมเจียวนะ หอมเจียวเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเข้ม หรือน้ำตาลอ่อน ส่วนเนื้อจะเป็นสีแดงเข้มนะครับ แบบนี้เนาะ ปิดไฟตักขึ้นได้เลยครับ พอตักขึ้นมาแล้วใช้ตะหลิวกดเอาน้ำมันออกนะครับ แล้วก็ ใส่เด็ดน้ำมันเนาะ พอเอาลงมาแล้วเขี่ยเขี่ยเนื้อให้แยกออกจากกันนะครับ แบบนี้เนาะ จากนั้นใช้ตะหลิวกดกดเอาน้ำมันออก แล้วเทเนื้อลงบนกระดาษเพื่อซับมันนะครับ วางกระดาษลงไป กดๆนะครับ เราต้องการซับน้ำมันออกให้เยอะๆ เปลี่ยนกระดาษ ซับมันต่อนะครับ ตอนที่ซับมันเนี่ยก็คือเอากระดาษทิชชู่มาวางเนาะแล้วก็ กดกดบีบบีบ จากนั้นนะครับแบ่งเนื้อมาครึ่งนึง แล้วใช้ส้อม ยีเนื้อออกจากกัน พอทำส่วนแรกเสร็จทำส่วนที่เหลือนะครับใช้ส้อมยีเนื้อออกจากกัน พอสางออกจากกันเรียบร้อยแล้วเป็นเส้นสวยๆแบบนี้นะครับวางผึ่งไว้รอให้คลายความร้อนตอนที่คุณสางเนี่ยคุณจะต้องสางตอนที่เนื้อยังร้อนๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ถุงมือจะต้องใช้ส้อมช่วยในการสาง พอเนื้อคลายความร้อนเนื้อเนี่ยก็จะเซ็ตตัวเนาะก็จะกรอบ ขั้นตอนนี้ขั้นตอนการสางเนื้อนะครับ ไม่ใช้พัดลมช่วยเป่าเนาะเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยสางไม่ทัน มันจะคลายความร้อนเร็วเกินไป กลิ่นหอม กรอบหวานนำนิดๆอร่อยครับอร่อยมากๆเลยลองทำดูนะหนังสือข้าวหมกและบิยานี่เสร็จแล้วนะครับครูลิฟรวบรวมเนื้อหาจาก3คอร์ส คอร์สต้มซุปสูตรต้นตำรับคอร์สข้าวหมกและบิยานี่และคอร์สข้าวเนื้ออบจัดพิมพ์4สีสวยงาม ตัวหนังสือใหญ่
ปกติจะราคา 998 บาท พิเศษนะครับอยู่ที่ 375 บาท สนใจสั่งซื้อ inbox เข้ามานะครับ ครูลิฟรวบรวมเนื้อหาที่เกี่ยวกับการทำเนื้อสวรรค์และเนื้อแดดเดียว ไว้ในคอร์สเนื้อสวรรค์ คุณจะได้เรียนทำเนื้อสวรรค์ เนื้อแดดเดียว เนื้อฝอย ไก่ฝอย เนื้อสเต๊ะ ไก่สเต๊ะ พิเศษของแถม ตับทอด เนื้อทอด เนื้อหมักทอดกระเทียมพริกไทย ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ 1,200 บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ 299 บาท